งานนี้พี่ีเหนื่อยหนักนะครับขนาดท่านเบรวัตนะครับโอ้โหท่านเรวัตเนี่ยตำรวจชื่อดังเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ผ่านการาาจับกลุมหานกระทำคดีมาเยอะเนี่ยนะครับท่านยังบอกเลยนะว่าคุณสีสุวรรณเ,เหนื่อยนะถ้าไม่เหนื่อยล่ะครับท่านเรวัตเนี่ยให้ทัศนะถึงเรื่องของพยายนหลักฐานแล้วก็การการล่อซื้อการล่อซื้อแล้วนําไปโดยบิ๊กเต่านะครับพลตํารวจตรีจรูนเกียรติแล้วก็เป็นการสวนที่กําลังกันมากถึง3หมหน่วยงานนะฮะ ทั้งปปปปปทกับปปชอันนี้ในชั้นของพนักงานสอบสวนเนี่ยก็เหนื่อยละเพราะว่าของแท้คุณผู้ชมครับมาจริงท่านเรวัตให้สนะเอาไว้สองก็คือมันเป็นคดีที่ส่งสารอาญาคดีทุจริตสารอาญาคดีทุจริตเป็นสารเฉพาะที่ถูกตั้งขึ้นมาเกี่ยวกับคดีแบบนี้คดีการทุจริตเกี่ยวกับพานประพฤติมิชอบเพราะนั้นสารจะมีความเบียดขาดมากสารจะมีความเชี่ยวชาญมากท่านเรวัตพูดถึงคําว่าเพียงสงสัยว่าก็อาจจะลงแล้วนะครับก็อาจตัดสินว่าผิดเลยนะ ถ้าเป็นสารอาญาทั่วไปเนียเพียงสงสัยอาจจะเป็นลักษณะของการยกประโยชน์ให้กับจำเลยเพราะฉะนั้นงานนี้พี่สีีพี่เจ๋งรวมไปถึงเลขาส่วนตัวนั้นพูดได้คำเดียวเลยนะครับว่าเหนื่อยแน่ๆครับคุณผู้ชมครับทุกท่านทำดีแล้วทำถูกแล้วแล้วก็จะเป็นแรงใจให้เจ้าหน้าที่ปปปเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ปป,ปชเจ้าหน้าที่ปป,ปทุจริตภาครัฐชื่อย่อมันเยอะหน่อยนะครับ แต่เรียกง่ายๆสั้นๆให้ชาวบ้านเข้าใจว่าเจ้าหน้าที่สี่ปอสี่ปอคือปปปของตำรวจนะครับสามปอปปทของพลเรือนขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีแล้วก็ปปชนะครับเหมือนเป็นกรรมการอิสระและปปงอีกอันตรวจสอบเส้นทางการเงินสี่ปอไปลงมือที่ไหนนี่ผมว่าเหนื่อย และคดีนี้นะผมว่าคุณศรีสุวรรณเหนื่อยเหนื่อยเพราะคดีไม่ได้ไปขึ้นศาลอาญาปกติที่จะต่อสู้นําพยานหลกักฐานคดีไปขึ้นศาลอาญาทุจริตศาลทุจริตกระบวนการนําสืบเนี่ยไม่เหมือนกับศาลอาญาทั่วไปนะครับที่จะพยานมาหักล้างกันอะไรกันนะครับส่วนใหญ่ผู้พากษาท่านที่ผมมีประสบการณ์นะครับท่านจะรับฟังฝ่ายกล่าวหา mm hmm. เพียงเชื่อว่าเพียงเชื่อว่า มีการกระทาําความผิดจริงเนี่ยท่านลงโทษตามความเข้าใจของผมนะครับแต่สาอาญาทั่วไปเนี่ยเยงสงสัยว่าจะยกฟ้องเรื่องของท่านศรีสุวรรณเนี่ยผมว่าท่านก็เหนื่อยเดี๋ยดายไม่น่าเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นเลยนะ หลายเดือนที่ผ่านมามีคุณผู้ชมสังเกตเห็นแล้วก็ทักเข้ามาเยอะเลยครับว่ารูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนะครับแน่นอนครับผมน้ําหนักลงผิวพรรณผ่องใสแจ่มใสขึ้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจนี่เลยครับ e a s y Coffee ที่ผมแนะนํามาโดยตลอดนะครับปกติราคา590บบาทนะครับแต่เราจัดโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้กล่องละ390บาทด้านในมี10ซองเดี๋ยวผมจะเล่าสรรพคุณของมันให้ฟังนะครับหากผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งในคอมเมนต์นะครับหรือจะเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube กดเข้าไปในลิงก์ไลน์เลย บอกว่าสนใจหรือเข้าไปในอินบ็อกซ์กล่องข้อความเพจ Easy New Easy ย u คนหรือว่า n o r m a อยุคนนะครับโดยเฉพาะ n o r m มัลยุคนกับอ a s y ยุคนเนี่ยนะครับทักเข้าไปเลยจะมีทีมงานประจำการอยู่ที่นั่นก็สอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับกล่องละแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับจัดโปรมาตั้งแต่วันแรกนะครับที่เปิดจำหน่ายน่าจะโอ้หลายเดือนมาแล้วนะครับหลายเดือนมาแล้ว590ขายแค่เพียง390บาทเท่านั้นนะครับ1ชุดมี1 0ซองนะครับ เรื่องของเรื่องเนี่ยนะครับผมกินกาแฟมาตลอดแล้วก็อยากที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเมื่อสักประมาณ78เดเดือนประมาณนี้นะฮะผมก็จำตัวเลขเน้นๆไม่ได้หลังจากนั้นผมก็เริ่มควบคุมอาหารนะคุณผู้ชมควบคุมอาหารไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็พยายามหาตัวช่วยก็ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญน,นะครับบอกว่าอยากจะได้กาแฟเป็นของตนเองก็เลยเป็นที่มานี่ฮะ easy coffee ่า easy coffee เลยนะครับทำเล่นไม่จกตา ทำจริงๆจ,จังๆไม่ได้ขายปลาเดียวปลาดาวไม่ได้กินปลาเดียวปลาดาวท่านั้นนะครับกะว่าจะเป็นของยุคคนออกแบบมาแบบฉบับเนี่ยคนหนุ่มอายุ30กว่าปีกําลังจะก้าวเข้าสู่วัยสี่สิบนะครับเอาแบบไหนเหมาะดีเขาก็บอกว่าผมเป็นคนใช้พลังงานเยอะคิดเยอะทํางานเยอะนอนก็นอนไม่ได้นอนน้อยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องช่วยเติมพลังกันสักหน่อยแล้วก็อยากจะลดน้ำหนักใช่ไหมอยากจะควบคุมเพราะผมควบคุมอาหารด้วย ไม่ได้กินแต่นีอย่างเดียวนะฮะก็เลยหนึ่งก่อนนะกาแฟต้องดีก่อนก็คือกาแฟอาราบิกา้าสองไม่มีน้ําตาลนะไม่มีแป้งไม่มีไขมันแล้วเหมาะกับคนที่แพ้นมีต่างหากแต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานชอบ,ชอบครีมชอบทานผสมรสผลไม้คุณผู้ชมก็เอาไปเติมได้เพิ่มเติมเพราะอะไรครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่ากาแฟนี้มันต้องเป็นตัวช่วยในการควบคุมน้าหนักของผมและผมก็ทําให้เห็นแล้วตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาและผมยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับ ที่จะเดินหน้าไปสู่น้ําหนักที่น้อยกว่านี้และร่างกายที่สมบูรณ์กว่านี้ผมก็ยังคงต้องดื่มกาแฟนี้อย่างต่อเนื่อง e ีซี่คอฟฟีนะครับทีนี้มาดูเรื่องของวิตามินนะเป็นคนข่าวใช้ความคิดใช้สายตาใช้มันสมองใช้พลังก,กาลังภายในสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบํารุงสายตาบํารุงระบบประสาทบํารุงสมองบํารุงระบบโลหิตนะครับ ครอบจัก,กรวาลเลยทีเดียวสําหรับคนโดยเฉพาะที่ต้องใช้พลังในการทํางานเสริมสร้างแล้วก็ดูแลสุขภาพนยฮะก็จะมีวิตามิน A วิตามิน B5 แล้วก็วิตามิน B12 เห็นไหมฮะผู้ชมค,ครับอันนี้ส่วนที่1น,นะคือหลังจากที่ดูแลไม่ให้อ้วนละไม่ให้อ้วนละอาเริ่มเติมวิตามินเข้าไป ทีนี้วิตามินผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่ายังไม่พอสําหรับคนสมัยนี้มันต้องมีตัวช่วยเพราะว่าโอ้โหสภาพแวดล้อมคุณผู้ชมทุกวันนี้ดูนะฮะเรื่องฝนพิษเรื่องของอมลภาวะอะไรต่างๆนานาก็ไปเอาราชาเห็ดสมุนไพรเลยฮะ,ค,ะคุณผู้ชมครับคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณนะฮะตัวแรกที่นํามาก่อนเลยถังเช่าโอ้อันนี้ขึ้นชื่อลรือชาอยู่แล้วเห็ดลินจือเห็ดมายาบุชิตาเกะเห็ดชิตาเกะเห็ดไมตาเกะเห็นไหมฮะนี่ราชาเห็ดทั้งหลายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ที่เลือกซื้อกาแฟที่จะเป็นดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินสมุนไพรแล้วก็ช่วยควบคุมน้ำหนักเนี่ยนะครับผมยุคนคนข่าวเนี่ยนะครับยุคนชนข่าวนะพิสูจน์แล้วด้วยตนเองเพราะเริ่มออกแบบเองตั้งแต่ต้นนะเอาตัวเองนี่แหละเอามุมมองตัวเองเอาร่างกายตัวเองนี่แหละครับไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นมันจึงออกแบบมาเป็นแบบนี้เห็นไหมนะผ่านอ,อยงออยอตรวจสอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วนะครับนี่คือ easy coffee ปกตินะครับกล่องละ590แต่ทำโปรโมชั่นมาตั้งแต่วันแรกเลย390กหนึ่งกล่องมี10ซองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจพี่ก็ว่าสนใจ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 เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หรือคุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ครับด้านล่างอยู่ใน Facebook หรือว่า YouTube ก็ตามแต่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้บอกว่าสนใจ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 หรือในอินบ็อกซ์กล่องข้อความเพจ normal ยุคคน easy ยุค o หรือแม้กระทั่ง easy new นะครับผมยุคคนพิสูจน์แล้วอันนี้ผมก็ทานมาได้สักประมาณน่าจะเกินเกินเกิน5 6 7เดือนประมาณนี้นะครับแล้วมันก็ส่งผลต่อรูปรัก นะที่คุณผู้ชมเห็นผมยุคนเนี่ยนะครับคนถามมาเยอะนะฮะอันดับแรกผมควบคุมอาหารแน่นอนนะครับควบคุมอาหารปรับพฤติกรรมการกินของตนเองอันดับที่สองนะก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันดับที่สามหาตัวช่วยแหละครับตัวช่วยของผมหนึ่งนี้นั้นก็คือนี่เลยครับกาแฟ easy coffee ที่ออกแบบเองกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กล้าการันตีนะครับเพราะว่าทานมาเป็นระยะเวลากว่าได้แหละ ผมก็ไม่ได้นับนะแต่ผมก็ดูจากความเปลี่ยนแปลงคือปกติดูจากความเปลี่ยนแปลงดูด้วยตัวเองเนีกกนงนน่ก็ก็เห็นพอสมควรชังน้ําหนักก็เห็นพอสมควรละแต่ว่าพอไปเจอคุณผู้ชมนะครับทั้งเจอเนี่ยตามสถานที่ต่างๆที่พบเจอกันก็ทักบอกว่าโว้นะครับหรือเจอตามหน้าจอโทรทัศน์นะครับคนก็ทักหรือเจอผ่านทางช่องทางเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ ทักกันมาตลอดนะครับสุขภาพร่างกายนอกเหนือจากผิวพรรณหน้าตาที่ผ่องใสรูปร่างที่ลดลงแล้วเนี่ยนะครับภายในเนี่ยมันดีมากนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอผมจึงเลือกค้นหาผลิตภัณฑ์เพราะว่าเพราะว่าเราใช้อยู่แล้วไงเราดื่มกาแฟทุกวันนะซื้อกาแฟเจ้าดังๆอะไรครับดื่มทุกวันแล้วมันรู้สึกว่าโอ้โหมันมันทิ้งแบบ ทิ้งไปทุกวันไม่ได้อะไรเลยนะครับหมดเงินหมดทองเดือนแล้วก็หลายพันบาทนะครับก็เลยอ่ะงั้นเริ่มนับหนึ่งดีกว่าเราก็อยู่ในวงการที่รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญเยอะๆอยู่แล้วนะครับก็มาศึกษาหาความรู้จนเป็นที่มานี่แหละครับและเนี่ยแหละครับรูปร่างหน้าตาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปส่วนหนึ่งเกิดมาจาก easy coffee แ,แน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องควบคุมพฤติกรรมการกินนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ easy coffee นะครับ กาแฟที่ผมยุคคนเลือกแล้วกับผู้เชี่ยวชาญกล่องละแค่เพียง390บาทนะครับสนใจพิมพ์สนใจสนใจสนใจเข้ามาทั้งอินบ็อกซ์ลิงไลน์หรือคอมเมนต์ก็จะมีทีมงานไปตอบรับผมขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนผลิตภัณฑ์กาแฟของเรานะครับเพราะว่าเราเป็นองค์กรข่าวเล็กๆที่เป็นปากเสียงให้กับชาวบ้านให้กับพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนนะครับก็ต้องหาไรายได้เอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานเลี้ยงลูกน้องลูกจ้างอะไรต่างๆก็เหมือนองค์กรที่ตั้งขึ้นมานะครับต้องมีไรายได้เข้ามาไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลชีวิตคนอื่นได้ซึ่งสาระสำคัญที่เราอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการสนับสนุนและการยอมรับของคุณผู้ชมเราก็รับปากนะครับว่าจะเป็นสื่อปากเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตลอดไปขอบพระคุณครับ